บัดนี้เว้าโดยเรื่องเกี่ยวกับเงินบัดนี้เกี่ยวกับเงิน สมมุติว่าภิกษุตรงนึงเห็นเงินตกอยู่5 บาท แต่มีจิตละโมบเอาตีนไปเหยียบไว้ ตีนไปเหยียบไว้ร้อยคนหนีซะก่อน พอตะคนหนีปั๊บเคลื่อนที่เงินนั้น5 บาทไปปุ๊บเป็นปาราชิกทันที ตั้งแต่1 บาทขึ้นไปซ้ำเด้อ แต่ในเหตุการณ์ของเฮามันก็มีอยู่แล้ว มีคนเก็บเงินได้20 บาทเฮาก็เลยถามซึ่งกันและกันนี่แหละว่า เฮาถามว่าเงินนี่เป็นของไผบ่เพื่อว่าเฮาสิหาเจ้าของมันเด้ซั่น เพราะว่าภิกษุไอ้มีคนเอามาแจ้งอันบ่เงินนี่เป็นของไผบ่เฮาก็ถามว่านั่นเป็นของท่านบ่ของผู้นี้บ่ของผู้นี้บ่บ่มีของผม บัดนี้เฮามาถามอีกผู้หนึ่งบอกว่าเคยเห็นผมถือเงินอยู่บ่มันบ่ฮู้จักหยังขนาดนั้นเด้ว่าธรรมดาเด้ มันจะอวดอ้างว่ามันบ่ถือเงินเบิ่งดูหั่น เคยเห็นผมถือเงินอยู่บ่บ่ได้ฮู้จักหยังจักเม็ดเลยจังซี่ บ่ได้ฮู้จัก เขาสิบอกบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันว่าเงินนี่บ่มีของไผยกให้เป็นของสงฆ์เด้อความหมายนั่น เฮาก็ยิ้มๆซะบ่จักหยังหลายก็เลย มันเลยสอนเรียกว่า มันเกิดกับเฮาเด้เฮาเว้าแต่เรื่องจริงเด้อบ่ได้เว้าเรื่องปลอมเด้นี่ มันเกิดกับพวกเฮานี่แหละ บัดนี้เฮาถามองค์นั้นองค์นั้นนี่คือเพิ่นเก็บเงินได้นะ เก็บเงินได้แล้วก็มาบอกกล่าวเจตนาของเพิ่นบ่ได้มีความว่าอยากได้จักเม็ดเลยบ่ล่ะถึงว่าผมเก็บเงินได้เฮาก็มาประกาศกันประกาศกับพวก ก็ว่าบ่มีเจ้าของจักคนบ่มีบ่มีบ่มีกษัตริย์นี่ยกเป็นของสงฆ์แล้วแต่ท่านสิเป็นผู้จัดการเนี่ยกษัตริย์ก็สิเอาไว้เด้อเนี่ยก็จบแล้วนี่คือบอกบริสุทธิ์ โดยคำเว้าคำกล่าวโดยวัตถุพร้อมนี่ มันแม่นของว่าสิมาเฮ็ดเล่นๆเลาะๆแหละๆเด้ บัดนี้สมมุติว่าภิกษุองค์หนึ่งเขาไปลักหัวตะไคร้เขาเนาะตั้งแต่ลักมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว บัดนี้ถ้าเจ้าของเขาจับได้เขาตีราคาหัวตะไคร้นั่นว่า5 บาทจบเลยเจ้า เข้าใจว่าตัดสิน ไปเอาหมกม่วงเขาหุ่นนอกเขต มาจังสิถ้าเขาตีราคาว่าหมกม่วงข่อยนี่ราคาบาทหนึ่งนี่จบเลยเป็นปาราชิกทันทีนี่แหละแต่ว่ามันบ่แม่นของเล่นๆมันบ่แม่นพ่อสิมาเว้ากันเอาเนาะไอ้แงะ บัดนี้ มันมีจิตละโมบอยากได้นั่นอยากได้ดีอ้างชื่อผู้อื่นแต่สั่งของ ตั้งแต่บาทหนึ่งมันก็เป็นปาราชิกแล้วมันเท่าไหร่พันเนาะใส่เล่ห์เหลี่ยมกลเทเพทุบาย ให้ผู้อื่นจ่ายให้บางที่ก็อ้างชื่อผู้อื่นแม่นบ่ อ้างชื่อผู้อื่นคนในวัดนี่ผู้นี้รับของประจำสั่งมาสั่งมาให้เขาจ่ายเงินให้นี่ก็เป็นปาราชิกแล้ว ได้บอกให้รู้ บ่แม่นว่าของเล่นๆว่าสิมาเฮ็ดจังซี่เด้ สิมาว่าโอ้ยผมขอโทษนะแต่บ่มีทาง เห็นบ่โทษนั่น <laughs> ก็โทษจังซั่นแหละโทษบ่จักหยังเขาเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกก็บ่ยอมฟังเด้ซั่น นั่นแหละ เฮาก็เว้าของจริงล่ะอันนี้ แม่นบ่ สั่งเท่าใดแล้ว สั่งเท่าใดอีก ว่ามันธรรมดาเด้ สิไปอีหยังก็ไปลาภละล่วง วิสาสะถือเอาเลยนะ คือมันจงใจแจ้งเจตนาแล้ว อันนี้ก็เจตนาคือกัน แต่ว่าใส่เล่ห์เหลี่ยม โยนความผิด จักบ่ เฮ็ดบ่เบ้ยบายๆ อยู่ คือว่าเจ้าของบ่สั่งนี่นะ ให้ผู้อื่นจ่ายเงินให้ แต่เขาบ่ได้ปวารณาไว้ เขาบ่ได้ปวารณาไว้กับเจ้าของ แต่ว่าสั่งมา สมมุติว่าเขาปวารณาไว้กับเจ้าอาวาสองค์นั้น หรือกับองค์ใดองค์หนึ่งอยู่หั่น ไปลักลอบไว้ดีเขา ใส่เล่ห์เหลี่ยม ไปสั่งของเอง เขาส่งเงิน เขาส่งของมาปั๊บ จ่ายให้แน่ของอาจารย์องค์นั้น เห็นบ่ เป็นปาราชิก นี่แหละ จั่งว่าเฮาบ่เว้าเล่นเด้ บ่แม่นแนวสิมาเว้ากันถอนกันสิ มีส่วนในความเป็นบ้าอยู่แล้วพวกนี้ เตือนแล้วเตือนอีก บอกแล้วบอกอีก และนี่ก็คือให้พวกเฮาระวังนะ ให้พวกเฮาระวัง ไปทางใดก็ให้บอกกล่าวกัน <coughs> เพราะว่าเฮาปกครองกันโดยพระวินัยเด้ เฮาบ่ได้ปกครองโดยอารมณ์เด้ แม่นบ่ล่ะ เฮาเว้ากันนี่เว้าโดยพระวินัย พระวินัยนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ของนักบวช และเป็นเครื่องรักษานักบวชนำกันเอง ถ้าผู้หนึ่งเอาแต่ใจ ผู้หนึ่งเฮ็ดตามพระวินัย ผู้เอาแต่ใจแม่นสิอ้างว่าเจ้าของบวชก่อนก็ซ่าง มีความผิดอยู่แล้ว มีส่วนแห่งความประสาทหรือเป็นบ้านั่นเอง แต่มันมามื้อนี้ก็แสดงมื้อนี้แหน่จักหน่อยเลยเนาะ <laughs> นั่นแหละ จั่งว่าบอกให้รู้ บอกให้รู้ไว้ <coughs> คือการไปลักเอาของนั่นแหละ ไปเฮ็ดให้เงินเคลื่อนที่ เห็นบ่ ดังสิว่าเงิน 5 บาทนะ มันเป็นในหัวใจเจ้าของนั่นแหละ มันบ่ได้ไปเป็นนำ เพราะว่าเขา บัดนี้อย่างเช่น สมมุติว่าเจ้าของเขาเห็นหรือบ่เห็นก็ซ่างคือกัน มีเงินบาทหนึ่งตกอยู่ แต่มีความอยากได้ นี่จิตมันไปหาดอก มันอยากได้เนาะ ตีนเหยียบไว้ คนหนีเบิด แต่ก็ไปลอยเอาปั๊บ เข้าใจว่าล่ะ บ่มีไผเห็นก็ซ่าง คิดจะบอกว่าเวลาภาวนามันสิสงบลงได้ มันมีทางนั่นแหละ มันก็เป็นแล้ว สิไปสาหยังกับจงใจ สิไปสั่งของให้ผู้อื่นจ่าย โดยเขาก็บ่ได้ภาวนากับเจ้าของเอง นั่นแหละจงใจ ตั้งแต่ทีเดียวมันก็สุดแล้ว มันก็พอแล้ว หาแต่เว้าไปอีกก็ได้ แล้วภิกษุที่หนีออกจากอาวาส โดยบ่ได้บอกกล่าวผู้ใดผู้หนึ่งโดยธุระอิหยังก็ซ่าง บ่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาอยู่ในหม่องเก่าอีกนะ นี่คือพระวินัย บ่แม่นเอาแต่ใจ เข้าใจบ่ล่ะ พระวินัยมาแนวนั้น อ่านเบิ่งตัว บ่ซั่นสิให้ว่าทุกคนนั่นน่ะ มันหลายข้อ เฮาก็จื่อบ่ได้คือกัน เวลาเฮาสิชำระ เฮาก็ไปอ่านซะก่อน มันหลาย มัน 3,500 อยู่ <laughs> เข้าใจบ่